สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เรามา random กันนะคะ เรื่องที่เราจะ random นะคะ เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ จิตวิญญาณนะคะ เซนส์สัมผัสของเพื่อนๆนะคะ เราจะดูนิดนึงนะคะว่าเพื่อนๆ ว่าเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาเปิดคลิปนี้นะคะ หรือว่าเจอคลิปนี้นะคะ ไม่ใช่เหตุบังเอิญนะคะ เรามาดู ว่าเพื่อนๆนะคะ มีเซนส์ทางด้านไหนกันดีกว่านะคะ เพื่อนๆมีเซนส์ทางด้านไหน อืม การที่เพื่อนๆนะคะ ได้เจอ เจอ เจอกับสิ่งที่มัน ไม่สมหวังนะคะ ที่สร้างความเจ็บปวดให้กับเพื่อนๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านหน้าที่การงานนะคะ โดนเลื่อยขา โดนหักหลังนะคะ หรือว่าโดนใส่ความ ให้เรารู้สึก เจ็บปวด ไม่สบายใจ รู้สึกผิดหวังนะคะ ค่อนข้างสาหัสเลยนะคะ ถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวก็ อาจจะมีปัญหา อุปสรรคเยอะนะคะ และอุปสรรคที่เพื่อนๆเจอเนี่ย มันจะนำพาเพื่อนๆนะคะ ไปสู่ ตำแหน่งที่ดีกว่า งานการที่ คือมันเป็นประสบการณ์ที่เราสะสมไว้อะนะคะ จริงๆแล้วความเจ็บปวดเนี่ย ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งเนาะ มันจะสร้าง ภูมิคุ้มกันให้กับเรานะคะ เมื่อเราเจ็บเท่าระดับเดิมแล้วเนี่ย เราจะรู้สึกว่าเราเคยผ่านมันมาแล้วอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเราอ่ะนะคะ มันจะทำให้เพื่อนๆนะคะ กลายเป็น Emperor ได้นะคะ ขอดูต่อนะคะ แล้วยังไงต่อนะคะ เพื่อนๆจะรู้จัก การแพลน การอดทนนะคะ การเขียน planning ของชีวิตตัวของเพื่อนๆเองนะคะ เซนส์ทางด้านนี้อ่ะ มัน มันอาจจะ ไม่ได้มาแบบฉับพลันนะคะ เพื่อนๆอาจจะเจอดาบที่หนึ่ง ดาบที่สองนะคะ และอาจจะยัง ยังรู้สึกว่ามันผิดหวังอยู่นะคะ ยังรู้สึกมันเจ็บปวดอยู่ ดาบที่สาม ดาบที่สี่ ดาบที่ห้านะคะ มันจะสะสมไปเรื่อยๆนะคะ พอครบสิบดาบแล้ว เพื่อนๆจะรู้สึกว่า เราเนี่ย ตัวเราเองเนี่ยนะคะ มีจิตวิญญาณที่เข้มแข็งขึ้นนะคะ เมื่อเราเจอปัญหา อาจจะมากกว่าเดิม หรืออาจจะเท่าเดิมด้วยนะ เพื่อนๆจะตั้งรับได้อย่างดีมาก เป็นผู้ใหญ่มากนะคะ ประสบการณ์นี่แน่นปึกแล้วนะคะ รู้ทางหนีทีไล่ รู้ว่าเราจะอดทนรอ ให้น้ำมันขึ้นแล้วเราค่อยตัก หรือเราจะอดทนรอล้างแค้นสิบปีไม่สาย อะไรประมาณนี้นะคะ รู้จักแผนนะคะ และในขณะที่กำลังอดทนรออยู่เนี่ยนะคะ เขียนแผนของตัวเองด้วย ว่าฉันจะทำยังไงต่อไปนะคะ ดีมากนะคะ ฉลาดมาก แล้วมีเซนส์อะไรอีกคะ อันนี้เป็น random นะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็อยากจะคุยกับเพื่อนนานๆบ้างนะคะ ทำ pick a card แล้วมันเร็วไป มันต้องพูดเร็วๆนะคะ อืม นะคะ เพื่อนๆมีเซนส์ทางด้าน การ ติดต่อสื่อสาร การเชื่อมโยงนะคะ การเชื่อมโยงเนี่ยไม่ได้เชื่อมโยงแค่ คนมนุษย์กับมนุษย์นะคะ เพื่อนร่วมงาน ครอบครัว เพื่อนๆสามารถที่จะ ใช้เซนส์ของตัวเองเนี่ยเชื่อมโยง ข้อความ จากจักรวาล หรือว่าคำสอนของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าคำสอนของ ของสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะนะคะ แต่เพื่อนๆมีความเชื่อความศรัทธาอาจจะอ่านหนังสือนะคะ และก็เรียนรู้นะคะ เพราะว่า The Magician เนี่ย เขาเก่ง ทุกด้าน เลย นะคะ เป็นความรู้ที่ไม่สิ้นสุดด้วยนะคะ เขาจะเรียนรู้แล้วก็เขาก็จะไม่เป็นน้ำที่เต็มแก้วนะคะ เขาจะเป็นน้ำที่ ไม่เต็มแก้วอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าเขาชอบการเรียนรู้นะคะ คนที่ชอบการเรียนรู้เนี่ย เขาจะมีมีความรู้ที่แบบองค์ความรู้ที่เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ที่จะสามารถ นำกลับมาใช้ได้นะคะ และเซนส์อีกอย่างหนึ่งที่เพื่อนๆมีเนี่ย มันเป็น เซนส์สัมผัสที่ รับรู้ได้ถึง สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ เฉพาะหน้าเป็นเหตุการณ์ที่เฉพาะหน้านะคะ เป็นเหตุการณ์ที่มัน อย่างเช่นเราจะออกไป เราจะออกจากบ้านนะคะ แล้วก็ไป ถนนเส้นนี้นะคะ เพื่อที่จะไปซื้อของอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เพื่อนๆมีเซนส์ว่า เออ วันนี้เราไม่ไปทางนี้ดีกว่า ทั้งๆที่เราก็เคยไปทางนี้ประจำนะคะ เราไม่ไปทางนี้ดีกว่า เราไปอีกทางหนึ่งดีกว่านะคะ คือมันเป็นเซนส์แบบเฉพาะหน้าที่ตัดสินใจแบบ ตอนนั้นตรงนั้นนะคะ และ มันใช้ได้ผลด้วยนะคะ เพื่อนๆมีเซนส์ทางด้านนี้นะ อีกอย่างหนึ่ง เซนส์ที่เวลาที่เพื่อนๆไปสถานที่ใดสถานที่หนึ่งนะคะ แล้วมี มีดวงวิญญาณนะคะ หรือว่ามีสัมภเวสี เพื่อนๆจะรู้สึกได้สัมผัสได้ เช่นขนลุกนะคะ รู้สึกไม่ค่อยดีเลยกับที่เนี้ยนะคะ เออ เรา เราไม่ต้องเข้าไปหรอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มัน มันรู้สึกไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไอ้ความรู้สึกนั้นนะมันคือเซนส์นะ เพื่อนๆนะ แล้วก็ เอ่อ อะไรดีอะ อะไรที่มันปิ๊งแวบขึ้นมาหรือว่ารู้สึกขึ้นมาว่าเฮ้ย เรา เราเปลี่ยนเหอะ อะไรอย่างเงี้ย เราอย่าไปอย่างนี้เลย เราไปอีกอย่างนึงเหอะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้เชื่อเซนส์ของตัวเองนะคะ เพราะว่ามันแม่นมาก ดาร์กสุดๆนะคะ เอ่อ แล้วก็เพื่อนๆเป็นคนที่มีจิตใจดีด้วยนะคะ เซนส์ของเพื่อนๆเนี่ย มันสามารถที่จะ จริงๆสามารถที่จะช่วยคนได้นะ จะฝึกอีกนิดนึงนะคะ และมีอะไรอีกนะคะ ถ้าเรียนโหราศาสตร์นะ ไปได้นะคะ เนี่ย กองเนี้ยนะคะ เออ ไม่ใช่กองนี้ขอโทษค่ะ มันเป็นพลังงาน Random นะคะ หรือว่าเป็นวิชาอะไร มายากลก็ได้นะคะ อะไรที่เพื่อนๆชอบอะนะคะ มีอะไรอีกคะ เซนส์ในการล้วงความลับเหรอ ล้วงความลับหรือว่ามีคนน่ะชอบมาปล่อยความลับให้กับเพื่อนๆน่ะนะคะ เพราะมีความรู้สึกว่าไว้ใจนะคะ ไว้ใจเพื่อนๆมากๆเลยนะคะ บางทีชอบมาเล่าความลับอะไรให้เพื่อนๆฟัง และแกอย่าบอกใครนะ <laughs> ประมาณนี้นะ แล้วแต่เพื่อนๆไม่บอกนะกองนี้ เอ่อ Random วันนี้นะคะ เพื่อนๆไม่บอกเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าความลับมันก็ต้องเป็นความลับเขาอุตส่าห์แบบ อืม ไว้ใจเราอะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำให้เขารู้สึกว่า เออ เราเป็นเพื่อนที่ดีอะ เราก็จะไม่พูดนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ เซนส์ที่เพื่อนๆติดตัวมาเนี่ย มันมีความสามารถบางอย่างอะนะคะ คล้ายๆ The Magician นี่แหละ ความสามารถ เพื่อนๆลองสังเกตตัวเองดูนะคะ ถ้าไม่ อืม เป็นทางด้านโหราศาสตร์นะคะ ก็จะชอบเกี่ยวกับการนั่งสมาธิ การ การใช้ การสวดมนต์นะคะ การชอบเกี่ยวกับคาถา พระเครื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เซนส์อีกอย่างหนึ่งคือ เป็นเซนส์ที่แบบทุกคนอะไม่รู้อะแต่เพื่อนๆรู้อะนะคะ อย่างเช่นมีความรู้สึกว่าไอ้เพื่อนเราคนนี้มันอกหักมาแน่นอนเลย ไม่มีใครรู้นะ แล้วมันก็เพิ่งอกหักมาสดๆร้อนๆด้วย แต่ทำไมเพื่อนรู้อ่ะ มัน มันเหมือนมันสื่อได้สัมผัสได้อะนะคะ ประมาณนั้นอะนะคะ แล้วก็ ใช้ประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างเลยนะคะ โดยเฉพาะคนที่เข้ามาหาเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆจะรู้เลยนะคะว่า เขาคิดดีหรือคิดไม่ดีกับเรานะคะ เซนส์ทางด้านนี้ ดีมากนะคะ มีอะไรอีกคะ เซนส์อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่มัน มันติดตัวเพื่อนๆมานะคะ คือ เป็นการเจรจานะคะ เป็นคำพูดการสื่อสารการเจรจา ที่ ที่คล้ายๆกับกระแสจิตอะ เวลาที่เรานึกถึงใครอะนะคะ แล้วเขา เขาก็โทรมาหาเราประมาณนี้นะคะ อยู่ดีๆเขาก็โทรมาหาเรา แต่เรานึกถึงเขานะ เซนส์เกี่ยวกับกระแสกระแสจิตกระแสความคิดที่ดึงดูดคนที่อยู่ไกลๆเราอะแต่ว่าเคยมีความผูกพันกันนะคะ ให้เขารู้สึกได้ว่าเราอะคิดถึง อย่างเช่น เอ่อ เดี๋ยวห้าโมงเนี่ย ลูกจะต้องโทรมา ประมาณนี้นะคะ แล้วเขาก็โทรมาอาจจะเลทสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือไม่ก็มีเซนส์สมมติว่าคิดถึงแฟนอยู่นะคะ แต่ว่าเขาทำงานแหละอ่ะเขาก็ไลน์มาหาเรา อะไรประมาณนี้นะคะ เซนส์ทางการสื่อสารที่ ที่ส่งไปทางกระแสจิต นะคะ เพื่อนๆมีนะกล่องนี้ แล้วก็ รู้ไหมว่าการสื่อสารทางด้านเนี้ย เพื่อนๆสามารถที่จะ manifest ได้นะ ใครที่มาทางสาย ใส่ใช้พลังงานนะคะ คุณมีพลังงานที่ดีมากเลยนะ ความคิดของคุณอะสามารถที่จะดึงดูดบางสิ่งบางอย่างให้มันกลายเป็นจริงได้นะคะ เพราะฉะนั้น จงฝึกใช้ พลังดึงดูดของคุณนะคะ ดึงดูดแต่สิ่งที่คุณปรารถนาเท่านั้นนะ แล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณ ต้องการอย่างแท้จริงนะคะ โอเค วันนี้แม่หมอไปก่อนนะคะ ก่อนไปนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ใครที่มีคำถามนะคะ ในใจนอกใจ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ คือแม่หมอ อืม อยากจะร่วมบุญนะคะ กับครูบาอาจารย์นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆดู ดูไพ่นะคะ อยากดูไพ่นะคะ ให้ไพ่ไขปริศนา บางอย่างที่เราอยากรู้นะคะ ซึ่งไพ่เนี่ยสามารถเล่าเรื่องราวต่างๆนะคะ แล้วก็ตอบคำถามเพื่อนๆได้นะคะ ไขข้อข้องใจได้ แม่หมอต้องการ เป็นสะพานบุญนะคะ ให้ครูบาอาจารย์ เพราะฉะนั้นอยากให้เพื่อนๆนะคะ จองคิวนะคะ เงินทุกบาททุกสตางค์ทำบุญหมดเลยนะคะ เดี๋ยวจะแปะ วัดไว้ให้นะคะ ถ้าใคร สนใจนะคะ ก็รีบจองนะคะ เพราะว่ามัน รับแค่วันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ยี่สิบเก้า มีนาเท่านั้นนะคะ ขอบคุณ